ทางลงครับ นี่ไง ถึงแล้วค่ะทุกคนเราจะถึงแล้ว ไกด์เราก็ขึ้นไปด้วยนะคะ นี่ไกด์นำทางค่ะ ไกด์นำทางเรา
ไป
go ไป ไปแล้ว <laughs> He told you go first. ไปลูกมา มา มามาแล้ว
แล้วมูสามคนน่ะ
ขึ้นมา มาบอฮะพูด <laughs> มิวอะไรยังชีนี้มาสิคุณหมิง คุณหมิง ว้าว Kenneth, you know say wow? <laughs> Wow, beautiful. ถ่ายรูปบออ่ะไปเลยพี่ถ่ายรูปให้ ไม่กลัวมันอยู่ไกลไอ้ก้าป้าปีถ่ายรูปให้ยืนห่างลุงแล้วเวลายืนห่างลุงอ่ะยืนห่างลุง โอเคไอ้ลิง stay with the near the boy. ไปโอเค ใกล้ๆกันนะหนึ่งสอง move to here. โอเค โอเคอ่ะยืนลูกยืน
กูไปเถอะกูดู
อะไร